ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน
ว่าที่ร้อยโทพรเกษม สายสิน เกิดเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2506 บิดาชื่อ คุณพ่อแก่น สายสิน มารดาชื่อ คุณแม่นวล สายสิน เป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้อง 7 คน ภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่บ้านกะปู ตำบลพระแก้ว จังหวัดสุรินทร์ ต่อมาพุทธศักราช 2508 คุณพ่อพาย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านโนนสำโรง ตำบลพิมาย อำเภอปรางค์กู่ จากนั้นพุทธศักราช 2511 คุณพ่อพาย้ายมาอาศัยอยู่ที่บ้านอาวอก ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ประวัติการศึกษา พ.ศ. 2517 จบประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนบ้านอาวอก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2520 จบประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนบ้านขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2523 จบประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ พ.ศ. 2525 จบประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย และหลักสูตรนักศึกษาวิชาทหาร จากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ พ.ศ. 2529 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกการประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการครู วันที่ 10 มิถุนายน 2529 บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทองพูนพิทยา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี 4 มิถุนายน 2535 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านอังกุล อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ 1 ตุลาคม 2537 ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านอังกุล 1 กันยายน 2542 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านภูมิศาลา อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ 24 ธันวาคม 2547 ดำรงตำแหน่งครู คศ2 โรงเรียนบ้านภูมิศาลา 30 กันยายน 2566 ดำรงตำแหน่งครู คศ3 วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านภูมิศาลา
ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ปลุกสำนึก สั่งสม อุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นห้อยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนละพันจนปัจจุบัน60,000 กว่า สอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญา จากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือลาจากอาชีพครู อยู่บ้านซื่อๆได้ บ่บูน้อชีวิตครูไว้ เกษียณลาละเด้อคำว่าที่เชออาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นหลายครามวางชอบเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู ลาละเดอคำว่า teacher อาจารย์ แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอบเสียที ภูมิใจอีหลีที่มาเป็นครู บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินรอยตามพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางชอบเสียที ภูมิใจอีหลี ที่มาเป็นครู